อ่าสวัสดีครับ วันนี้ก็จะมาเล่าเรื่องการทำงานของปั๊ม ห้าพันสองร้อย นะครับเลื่อยยนต์นะครับผม หลักการทำงานของมันก็จะมีอยู่ว่าตรงนี้นะครับ เป็นทางเข้าทางดูดนะครับ แล้วก็จะเลื่อนมันจะดูดขึ้นมาทางออกนะครับ ตรงนี้เป็นทางออกนะครับที่ผมชี้นะครับ ทางออกนะครับผม การทำงานเวลาเราสตาร์ทนะครับ เวลาเราเร่งเครื่องเฟืองก็จะหมุนมา ทำงาน หมุนถูกับเฟืองของปั๊มนะครับ มันก็จะหมุน ทำการดูดปั๊มน้ำมันโซ่ขึ้นมานะครับผม การปรับจูนน้ำมันก็มีนะครับ ถ้าเราหมุนขวาสุดคือปิดนะครับ ปิดน้ำมันจะไม่ออกนะครับผม ถ้าเราหมุนมาทางซ้ายนะครับ ทางซ้าย สุด มันก็จะเปิดน้ำมันโซ่ไหลออกเยอะนะครับ เราก็จะปรับดูนะครับ มันก็จะมีขีดบอกนะครับ เป็นขีดด้านบนตรงนี้นะครับ ตามขีดเนี่ยมันก็จะหมุนแบบนี้แหละ แล้วก็น้ำมันก็จะดูด ขึ้นมานะครับผม จะดูดทำการดูดขึ้นมา อันนี้ก็เป็นตัวปรับน้ำมันนะครับ ออกมากออกน้อย ถ้าหมุนไปทางขวานะครับ ทางนี้คือเปิดนะครับ ทางนี้คือปิดน้ำมันนะครับ แต่ แล้วก็ นี่แหละครับหลักการทำงานใครชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดซับให้ด้วยนะครับ